อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนนะคะวิชาไวยากรณ์อาหรับนะฮู ซึ่งเป็นจัมนะคะชนิดที่ 3 เราเรียกว่าจัมตักซีรนะคะก็คือเป็นจัมที่บ่งบอกถึงสิ่งที่มี 3 หรือว่ามากกว่า 3 ก็คือไม่ว่าจะเป็นทั้งเพศชายและเพศหญิงนะคะด้วยกับการเปลี่ยนรูปของมุฟรัดของมัน ก็คือมันจะเปลี่ยนรูปไปเลยนะคะ อาจจะไม่ได้เพิ่ม อาจจะเพิ่มตัวใดตัวหนึ่งมา หรืออาจจะเป็นการตัดตัวใดตัวหนึ่งไปนะคะ คือจัมตัวนี้เนี่ยมันเป็นจัมที่ว่าไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวนะคะ เราเนี่ยจะต้องจำด้วยกับตัวของเราเองนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยจะมายกตัวอย่างคำในวันนี้นะคะ มาดูตัวอย่างมิซาลกัน คำแรกนะคะที่เรายกมาให้ในวันนี้นะคะ คือคำว่ากีตาบุนนะคะ กีตาบุนเนี่ยแปลว่าหนังสือ เมื่อเราเปลี่ยนให้เป็นจัมตักซีรเนี่ยจะเป็นคำว่ากุตุบุนนะคะ กุตุบุนคำนี้เลย มันก็ยังมีอันนี้มีเค้าโครงเดิมอยู่นะคะ มีเค้าโครงเดิมอยู่ ต่อมาคำที่สองนะคะคำว่าติลมีซุนนะคะ ติลมีซนะคะจัมตักซีรของมันเนี่ยก็คือตาลามีซคำนี้ก็ยังพอมีแบบเค้าโครงเดิมอาจจะเพิ่มอลิฟแล้วก็ตัวนี้เพิ่มอลิฟไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสระด้วย ต่อมาจาอิซาตุนนะคะจาอิซาตุนจัมตักซีรก็คือจาวาอิซูตัวนี้คือเปลี่ยนเลยนะคะจาวาอิซูอย่างที่บอกไปนะคะจัมตักซีรเนี่ยเขาไม่ได้มีอะไรที่ตายตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้นะคะด้วยกับการท่องจำนะคะ การท่องศัพท์ของเรานั่นเองจะมียกตัวอย่างอีก อย่างเช่นคำว่ามัสยิดุน ถ้าเป็นจัมตักซีรเนี่ยก็จะเป็นมาซาจิดูแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คำว่าอะไรอีก อย่างเช่นคำว่าดัฟตารุนค่ะจัมก็จะเป็นดาฟาติรูประมาณนี้เลยนะคะ คือเขาเนี่ยจะมีวาซันอยู่นะคะ เป็นวาซันที่ว่าถ้าเป็นคำคำนี้เป็นเฟียวาซันเนี้ยมันจะเป็นจัมตักซีรนะคะ ซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยการท่องจำเช่นเดียวกันนะคะ ก็มาทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะจัมตักซีรนะคะ เป็นจัมก็คือบ่งบอกถึงสิ่งที่มี 3 หรือว่ามากกว่า 3 นะคะ ทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะคะ ด้วยกับการเปลี่ยนรูปมุฟรัดของมันนะคะ ตัวอย่างเช่น กิตาบุนจัมกุตุบุน ติลมีดุนจัมตาลามีดู จาอิซาตุนจัมจาวาอิซู มัสยิดุนจัมมาซาจิดู ดัฟตารุนจัมดาฟาติรูนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์